ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอน Animal Racing ไปดูกันเลยจะสนุกขนาดไหน สวัสดีนักเรียนทุกคนวันนี้พร้อมไหม พร้อมครับคุณครูพร้อมครับ สวัสดีครับคุณครูผมก็พร้อมครับ วันนี้เราจะมาแข่ง Animal Racing กัน โอ๊ย ใครก็ได้เอาน้องไก่ออกจากหูครูที โอ้ my god ถ้าพร้อมแล้วเราไปที่สนามแข่งขันกันเลย ไปกันเลย คู่แรกวันนี้ได้แก่ ซอมบี้กับ skeleton ไอ้นายจะสู้ฉันได้ไง ฉันเป็นกระต่ายวิ่งเร็วกว่าไก่อยู่แล้ว จะบ้าเหรอ ไก่วิ่งเร็วกว่ากระต่ายอยู่แล้ว เอาล่ะ พร้อมแล้วใช่ไหม เริ่มได้ ตอนนี้ใครจะเป็นผู้นำ นั่นก็คือเจ้า skeleton เหมือนกำลังจะนำอยู่ แต่โดนซอมบี้กำลังเบียดแซงเข้าไปแล้วแซงไปแล้ว แล้วก็โดนเบียดตกไปแล้ว ไป ไปต่อเจ้าไก่กุ๊กกุ๊ก เย้ ผมเข้าเส้นชัยแล้วครับคุณครู ผมเก่งไหม เอาล่ะ เก่งมากซอมบี้ คู่ถัดไปเจ้า creeper กับเจ้า slime พร้อมไหม พร้อมครับ ผมก็พร้อมครับ เอาล่ะ creeper จะขี่หมึกดำ ส่วน slime นั้นจะขี่ปลาปลากระเป้า เอาล่ะ เริ่มได้ เฮ้ย slime ฉันลอยได้น่ะ เอ้าทำไมเป็นงั้นล่ะ แล้วอย่างไงล่ะเนี่ย เฮ้ย creeper น่าสงสารชะมัดเลย ว่าแต่ฉันก็คงไม่ไปต่อแล้วคุณครูครับ creeper ตกลงมาจากหมึกดำอ่ะ เอาล่ะ ไม่เป็นไรคนถัดไปพิกแมนกับเจ้า ghast ครูครับมันไม่สมเหตุสมผลที่ผมต้องขี่แกะเลยอ่ะ ตัวผมใหญ่กว่าแกะอีกอ่ะ เออ ผมต้องใช้นกแก้ว มันใช่เหรอครับคุณครู เอาล่ะ อย่าเรื่องมากไปกันเลย นี่เจ้าพิกแมนได้นำเจ้าแก๊สไปแล้ว แล้วกำลังจะโดนเจ้าแก๊สแซงเข้าไปแล้วแซงไปแล้วพิกแมนยอมได้ไหมพิกแมนยอมได้ไหม เหมือนว่าพิกแมนจะอ่อนแรงลง เออ นายไปเลยเจ้าแก๊สฉันไม่ตามนายไปแล้ว เอ้าทำไมล่ะ เออฉันมาทางลัดดีกว่า <laughs> ฉันชนะแล้วทำไมนายขี้โกงแบบนี้ล่ะนิสัยไม่ดีเลยอะพิกแมน เอาล่ะเจ้าพิกแมนนิสัยไม่ดีเด็กๆห้ามทำตามนะ มาดูกันดีกว่าว่าคนถัดไปจะเป็นใคร นั่นก็คือวิกเตอร์กับเอนเดอร์แมน เจ้าเอนเดอร์แมนขี่ม้า ส่วนเจ้าวิกเตอร์ขี่ลามะ เอ้ย มันต่างกันไหมเนี่ย ก็ต่างกันอยู่นะ เอาล่ะ เริ่มได้ นี่เหมือนว่าเจ้าเอนเดอร์แมนกำลังจะนำเจ้าวิเทอร์ไปแล้ว ว่าแต่เหมือนเจ้าวิเทอร์กำลังจะแซงขึ้นหน้าไปแล้ว ส่วนเอนเดอร์แมนนั้นม้าของเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยม้าฉันเป็นอะไรเนี่ยทำไมวิ่งอยู่กับที่ เฮ้ยสมน้ำหน้าฮ่าฮ่าม้าแกไม่ดีเรื่องไงเล่าเจ้าเอนเดอร์แมน เฮ้ยเป็นอะไรล่ะเนี่ยเฮ้ยจะชนะอยู่แล้วเชียว และแล้วม้าของเจ้าเอนเดอร์แมนก็ล้มลงไปแล้วทุกคน เอาล่ะกลับเข้าห้องเรียนกันดีกว่า เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเอาคู่แรกที่ชนะมาแข่งกันนั่นก็คือเจ้าซอมบี้กับเจ้าสลามเตรียมพร้อมที่สนามได้เลย ครับผม เอาล่ะพร้อมไหมไปกันเลย เฮ้ยสลามทำไมนายทำแบบนี้ล่ะ เอ้ยแล้วไก่ฉันจะเดินยังไงล่ะเนี่ย เจ้าปลาปลากระเป้าไหนมันปล่อยน้ำออกมา ขี้โกงกันแน่ๆเลยแบบเนี้ย นี่ โอ้ย ไก่ของฉันทรยศแล้วมันไปไม่ได้ เฮ้ยผมชนะแล้วครับคุณครู เอาล่ะคนที่ชนะคือเจ้าสลาม คู่ถัดไปที่ชนะในรอบที่แล้วก็คือพิกแมนกับเจ้าวิกเตอร์ไปรอที่สนามพร้อมไหมถ้าพร้อมก็ไปกันเลยอันนี้เจ้าวิกเตอร์นำไปแล้วแล้วเขาก็ เป็นผู้ชนะเรียบร้อยมาด้วยความเร็วแสงอะไรครับเนี่ยผมยังไม่ทันได้เดินไปไหนเลยเอาล่ะคู่สุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือวิกเตอร์กับสลาม เอาละพร้อมไหมถ้าพร้อมก็ไปกันเลย เฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอเอาล่ะทุกคนคลิปวันนี้ก็จบแล้วแต่ว่ายังมีคลิปถัดไปให้ทุกคนได้ดูกันไปดูกันเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้าวันนี้เราขอเสนอตอนเมื่อเราไหมครับต้องเล่นเกมวิ่งเก็บเงินไปดูกันเลยว่าจะรอดไหมนะ
อยู่ๆก็มีทองตกตรงหน้าฉัน ทองหรือเงินเนี่ย ไอ้บ้านี่มันเงินต่างหากหรอกใครว่าทอง แต่มันเป็นสีทองนะนายลองไปดูสิ
อ๋อฉันเจ็บนะโยนให้ฉันขนาดเนี้ยอ่านี่ไงของฉันมีเงินตั้งเยอะกว่านายอีกนายมีแค่เดียวเอง
อ่ะ ฉันขอหน่อยไม่ได้หรอวิเตอร์
อ่ะเอามานี่อันนั้นมันของครูนะเอาอะไรเนี่ยเล่นอะไรกันฮะนี่มันทองนี่มันเป็นเหรียญทองมูลค่ามหาศาลเลยนะว้าวสุดยอดมากๆเลยใครเอามาให้คุณครูเนี่ยเอาล่ะงั้นวันนี้เราวิ่งเก็บเงินซ้อมเป็นคนรวยกันเลยดีกว่าไปที่สนามกันเลยไหมเด็กๆก็ดีนะครับคุณครู
ได้สิครับ ผมอยากได้เงินแล้ว อยากได้เงินก้อนโตแล้วครับ <laughs> ผมอยากเป็นคนรวย ผมอยากเป็นคนรวยฉันนะสิฉันนะสิอยากเป็นเศรษฐี
ไปกันเลยดีกว่าครับคุณครูทำไมมัวแต่พูดเล่นกันอยู่ได้นั่นน่ะสิครับเอาล่ะพร้อมกันไหมพร้อมแล้วต้องครับพร้อมตั้งนานแล้วด้วยทำไมคุณครูไม่พาไปสักทีเนี่ยโอ้โหนานแล้วนะครับเอาล่ะไปกันเลยเย้
Nice.
เอาละเนี่ยทุกคนนี่คือสนามแห่งความร่ำรวยของเราคุณครูขอแปลงกลายเป็นนายธนาคารกันนะโอ้โหคุณครูครับหล่อชะมัดเลยอะ
Yeah.
อ่ะแล้วนี่นายก็ต้องเป็นคนจนนะเพราะว่าต้องไปเก็บเงิน <laughs> ตลกชะมัด
เอาละซอมบี้ไปเลยนี่ครับผมพร้อมแล้ว ว้าวเงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยฉันไม่เคยเก็บเงินเยอะขนาดนี้มาก่อนแต่ว่าเอ๊ะ ข้างหน้ามันเป็นด่านที่ฉันต้องข้ามไปจริงๆเหรอเนี่ยแล้วฉันจะไปยังไงล่ะ
โอ้ให้ตายเถอะโอ้ย
That was
ฮ่ากว่าจะรอดมาได้
easy.
ฉันขอขอไปฝั่งไหนดีอันนั้นมีเบียร์ แต่อันนี้มีเงินหรือหนังสือ
No.
ฮะสำหรับฉันน่ะเหรอฉันอยากกินเบียร์มากกว่า
ทำผมเลิกเหล้าเลิกจนไหมแต่ซอม
บี้มันอยากไปกินเบียร์มันก็เลยต้องกลับกลายมาเป็นคนจนแล้ว
โดนเหยียบกล้วยเป็นลื่นแล้วหัวแตกไปเลยทุกคน
เอาล่ะคนถัดไปอย่าให้เป็นแบบซอมบี้นะหวังว่านายจะทำสำเร็จนะวิเทอร์
ครับผมผมมาต้องเป็นมหาเศรษฐีอยู่แล้วเรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บแต่ว่าเอ๊ะมันเป็นด่านที่น่ากลัวนะครับเนี่ยถ้าผม
พลาดไปตัวผมขาดครึ่งแน่เลยอะ ฮะ แบบนี้มันก็ง่ายเลยสิ
ดีนะฉันเป็นคนฉลาดอะแฮ่ๆฝั่งนั้นเบียร์ที่ในซอมบี้มันกินไปฝั่งนี้การทำงานฉันทำงานเพื่อที่จะเป็นมหาเศรษฐีโลกกัน
No. Nice.
ฮะฉันได้ใส่สูทผูกไทเป็นมหาเศรษฐีจริงๆด้วย แต่ว่ามันก็มีกล้วยเหมือนกันแต่ฉันก็ไม่หลงกลหรอกนะฉันก็จะขึ้นแท่นเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของไมคา นั่นมันอะไรอ่ะ ฉันต้องลงไปตรงนั้นทำไมอ่ะ มันคืออะไรอ่ะอ้าวมันหลอกให้ฉันมาชุบตัวนี่นะ
เฮ้ยนายโดนหลอกแล้ววิเทอร์นี่เงินของนายเอาไป
ฮะ อะไรกันเนี่ย
Oh no.
นี่มันอะไรกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ คุณครูเราไม่รู้จะว่ายังไงเอาละคนถัดไปเลยดีกว่าเจ้าหมูปูด ผมขอ speed เร่งความเร็วหน่อยนะครับผมอยากรวยเร็วๆนะ แบบนี้มันต้องทำงานแล้วก็วิ่งไปเลยฮะฉันได้ใส่สูทผูกไทแล้วทุกคนแต่ว่าฉันต้องเข้าไปทางนั้นเพื่อที่จะไปเจอกับความร่ำรวยที่มากกว่านี้ฉันต้องเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของเราไม่เขาไม่ได้แล้วแล้วฉันก็ทำสำเร็จแล้วฉันมีทั้งสร้อยมีแหวนนาฬิกามีทุกทุกอย่างแล้วต่อไปนี้ฉันต้องการรถยนต์หรู ระหว่างนี้ขอให้ฉันเลือกถูกด้วยเถอะ แล้วฉันก็เลือกมาถูกทางแล้วแล้วสิ่งที่ฉันอยากได้กำลังประทานมาให้ฉันสุดยอดไปเลยผมหล่อใช่ไหมครับ
No.
อ่ามันก็แค่เปลือกอะนะพิกแมนเอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็หมดเวลาที่จะสนุกกันแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะ ช่วงนี้เราก็จะรีบมาหาบ่อยๆนะ คิดถึงทุกคนเลย บ๊ายบาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า เราหายไปนานเลย คิดถึงกันไหม วันนี้ขอเสนอตอน วิ่งอีกแล้วไปดูกันเลยว่าเราจะวิ่งทำอะไรกัน อ๋อ รู้แล้ว เราก็จะวิ่งไปหาสาวพยาบาลเซ็กซี่ไงครับ เอาล่ะ อย่าให้มันมากนะพิกแมนมันจะเกินไปแล้วนะแกเนี่ยนะครับ ต้องให้บาดเจ็บขนาดนี้เลยเหรอ ก็ใช่นะสิ เพื่อจะวิ่งไปรักษาไง ซอมบี้ แกนี่มันโง่จริงๆเลยจะไปคนแรกครับ ก็นายไงพิกแมนไปเลยโอ้ยตลกชะมัดเลย ฉันต้องมาเล่นอะไรแบบนี้เนี่ย เอาอันนี้ละกันเพื่อที่จะได้วิ่งได้ อุ้ยวิ่งฉลุยเลย ว่าแต่ฉันต้องเลือกอะไรล่ะเนี่ย มันช่างดูแปลกๆ อุ้ยน้องสาวทำไมสวยอย่างนี้ล่ะครับผม อุ้ยจมมาแบบนี้พี่ใจละลายหมดเลยเนาะ ไม่สิ พี่เตือนได้แล้ว ต้องวิ่งไปต่อแล้ว รู้ไหมเนี่ยว่านี่มันไม่ใช่ทางอะอะไรกันครับทุกคนดูสิพิกแมนมันหลงสาวจนหัวปักหัวปัง หัวปักหัวปัง หัวปักหัวปั๊มเลยอะเลือกอะไรดีนะ เอาอันนี้แล้วกัน สวัสดีน้องพยาบาลคนสวยช่วยรักษาพี่หน่อยสิ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะฉีดยาให้ โอ๊ยทำไมมันเจ็บแบบนี้ล่ะ
เอ้ยแต่ก็หายแล้วอะขอบคุณมากเลยนะน้องสาว
Hmm.
ฉันขอวิ่งข้างล่างแล้วกัน เอาอันนี้แล้วกัน ว้าวฉันกำยำมีกล้ามเป็นมัดเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยได้มาต่อยกันไหมอะ
พิกแมนนะพิกแมนเนี่ย
เอ้ยอะไรกันเกือบไปถึงเส้นชัยแล้วไหมล่ะ เอาล่ะ คนถัดไป Wither Skeleton
ครับผมเอ้ยไม่ใช่ Wither ครับ ผมคือสไปดี้
เออ Spider เออ Enderman ครับ โอ้ยโหเอ้ย ฉันอยากจะลองเสี่ยงกับคำว่าเลวจังเลย มันจะตื่นเต้นขนาดไหน ลองเลยแล้วกัน เอาขาเข้าไปก่อนข้างๆเออใจสั่นเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ตัวอย่างกับยักษ์เลยอะไม่น่าเข้ามาเลย แต่นายลงเข้ามาก็แล้วนายต้องเจอแบบนี้
อ้าวจะหายใจไม่ออกเดี๋ยวนะโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยช่วงน้ำหน้าอยากลองดีดีนะแต่วิกเกอร์
โอ้ยกระดูกฉันหักหมดแล้วเนี่ย
สมน้ำหน้า น่าอยากลองดีดีนักนี่
ทำไมซอมบี้
พร้อมก็ได้ครับ
ไปเลย let's go เฮ้ย มาทางนี้ไหมล่ะ สนุกนะ <gasps> ไม่ไปครับ ผมไม่อยากไปทางนั้นอ่ะ
ที เอ็น ที เหรอโอ้ อ่าหมดไส้หมดพุงเลยทุกคน
ฉันต้องเอากล่องพยาบาลอันนั้นสินะ โอ้ยทำไมรถมันแว้นขนาดนี้ล่ะหยิบไม่ได้สักทีเนี่ยเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย ไม่นะมาหาฉันเดี๋ยวนี้เลยเจ้ากล่องพยาบาล ฉันขอละขอได้ไหม
โอ้ยนายจะซิ่งไปไหนเนี่ยฮะซอมบี้ไม่ได้สักทีเสียเวลาชะมัดเลย
ก็พยายามอยู่เนี่ยก็มันไม่ได้เนี่ยอ้ออ้ออ้อ
อ้อ อาร์ ไอ พี
ถัดไป skeleton พร้อมไหม
ก็ต้องพร้อมแล้วล่ะครับถึงตามผมแล้วนี่ผมจะไปอย่างระมัดระวังที่สุดเลย เฮ้ยเหมือนวิญญาณจะออกจากร่างยังไงก็ไม่รู้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันหรือเปล่า โอ้ยฉันไปกินยาพิษเหรอโอ้ยฉันเข้าใจผิดวิญญาณฉันออกจากร่างแล้ว นั่นมันสวงสวรรค์นี่นา ว้าวฉันได้ลอยขึ้นสวรรค์อย่างสบายใจ ฉันได้ลอยขึ้นสวรรค์แล้ว
กลับมานี่เลย skeleton ใครบอกให้นายไปสวรรค์ไปนรกกับฉันดีกว่า
อ่างั้นฉันกลับและภารกิจเรียบร้อย
คนถัดไป Wither
ครับผม ผมกำลังจะไปแล้วนะครับแวะมาอย่างรวดเร็ว มันต้องแบบนี้เอามารวมกันให้หมดเลยฉันมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วมันต้องแบบนี้สิมันถึงจะเป็น Wither
เอาล่ะทุกคนวันนี้เราขอจบคลิปเท่านี้แล้วกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
เราจะพยายามอัปเดตคลิปทุกวันนะอย่าลืมกันล่ะบ๊ายบาย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้ขอเสนอตอนกินไปวิ่งไปไปดูกันเลยจะสนุกขนาดไหน
ว่าแต่เจ้าซอมบี้เป็นอะไรเนี่ย
ไอ้ทำไมนายทำ
กับฉันแบบนี้ฮะเจ้านกเขียวเฮ้ยนั่นมัน เค เอฟ ซี นี่ฉันกำลังหิวอยู่พอดีเลยไปกิน เค เอฟ ซี กันดีกว่าหยุดนะครับผู้ฮีโร่บายผมขอกินก่อน
ยำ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 
ไปเจอกันที่สนามวิ่งแล้วกันกูอยากผอมแล้วอึดอัดจะแย่แล้วเนี่ย
มาแล้วครับอ่าคุณกูก็อ่ะเอ้ยคุณกูไม่ดูผมเลยอะ ใครก็ได้ช่วยฉันทีฉันหายใจไม่ออก
ฮะช่วยเหรอแต่ฉันจัดการให้เองมันต้องวิธีนี้
เย้ฉันหลุดพ้นแล้วเอ้ยอีกนิดเดียวจะจะตกแล้วนะ
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวคุณครูขอนอนก่อนละกันพวกเธออยากวิ่งก็วิ่งกันไปก่อนเลยคุณครูครับแล้วใครเป็นคนต่อไปก็จัดการกันเอาเองไหมล่ะจะมาถามทำไมขอกินก่อนนะ
งาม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 อร่อยชะมัดเลยคุณครูครับ
นี่ Enderman นายวิ่งไปคนเดียวเลยไป
โอ้ยเฟรนช์ฟรายมันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยแต่ฉันขอลดความอ้วนในการกินผลไม้แอปเปิ้ลเขียวแล้วกันฮะตัวเล็กลงขนาดนี้เหรอ นี่ฉันจิ๋วไปหรือเปล่า แต่ก็ฮะเหลือแต่หัวเลยเหรอออกกลับไปกินเฟรนช์ฟรายก่อนละกันเพื่อเพิ่มพลังอ้ายเดี๋ยวหัวฉันใหญ่เกินไปแล้วไม่นะ เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยคุยรูปบายช่วยด้วยครับอ้าว
โอ้ดวงอาทิตย์ระเบิดปะเนี่ยผมขอใส่แว่นก่อนละกันกลัวตาบอดนะคะ
สลามกูว่านายต้องเป็นคนถัดไปแล้วนะ
โอ้ยผมไม่อยากไปอะครับ
แต่ทำไมนายทำพฤติกรรมแบบนี้ล่ะมันนิสัยไม่ดีนะรู้ไหมเนี่ย เดี๋ยวจะโดนทำโทษนะสลาม
ทำไมฉันรู้สึกได้ยินเสียงน้ำแปลกๆเฮ้ยมันกำลังมาหาฉันแล้วเหรอตัวฉันไม่เหลือแล้วเหลือแต่หัวทุกคน ไม่เป็นไรฉันสู้ตายฉันข้ามไปฝั่งแล้วให้ได้เพื่อไปกินของอร่อยน้ำลายไหลเลย
อะไรกันเนี่ยหัวฉันจะปวดโอ้ยกุมขมับแป๊บ
คุณครูครับผมหิวผมขอกินได้ไหมครับคุณครูครับ
ฮะน้ำฉันเนี่ยนะไม่ได้นะนี่เป็นของฉัน
ถึงตาผมแล้วที่นะครับผมจะทำให้ทุกคนเห็นว่าการที่ผมกินทั้งสองทางนี้มันจะสร้างกล้ามเนื้อของผมได้เยอะขนาดนี้เหมือนตะล็อกเลยครับดึงมันเข้ามานี่ครับ แล้วผมก็กำลังจะวิ่งขึ้นไปเพื่อชัยชนะที่ ได้กินชุด เบอร์เกอร์ <laughs> เย้ฉันขึ้นมาจุดสูงสุดแล้วที่ทุกคนไม่สามารถขึ้นมาได้ มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวฉันเนี่ยทำไมฉันรู้สึกแปลกๆฮะเกิดอะไรอ่ะโอ๊ยไม่น่าไปกินเลยอ่ะ
อ้าวนายซอมบี้ ถึงตานายแล้วนะ
ครับผมแต่ผมเดินไม่ไหวเลยอะครับดูดิครับคุณครูมันไปไม่ได้อะมันติดก้นนะ แต่ผมอยากกินเฟรนช์ฟรายมากๆเลยนะครับมันน่ากินสุดๆไปเลยอะ
เอานี่ไปเป็นรางวัลของนาย ฮะทำไมนั่นเทวดาอ้วนขนาดนั้น
เอางำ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 แต่ผมก็กินหมดแล้วครับ
ระหว่างที่คุณฮีโร่บายนอนอย่างสบายใจก็เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นฮะมาจากไหนแล้วเนี่ยซอมบี้ไม่นะอย่าชนฉันเบรกก่อน
โอ้ยอ่ะ
เออเกือบเบรกไม่อยู่นะคะคุณครู อ้าวนั่น creeper นี่ นี่ creeper ครับผม เอาวิ่งมาเลย creeper ครับ ผมจะพยายามครับ กระดึบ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 เอาไหนดีแล้วเนี่ย อยากกินเฟรนช์ฟรายเอาเฟรนช์ฟรายแล้วกันฮะหน้าผมใหญ่ขึ้นครับคุณครูหนุ่มหนักหน้าทำไงดีครับ เอาแอปเปิลกินไปหน่อยแล้วกันฮะอะไรเนี่ยทำไมมันไม่สมดุลขนาดนี้ล่ะครับคุณครูผมจะไปทางไหนได้แล้วครับ ไม่น่าลงมาเลยโอ้เอ้ยตัวฉันจิ๋วเกินไปแล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ฉันขอกินเพิ่มอะไรเนี่ยตัวฉันหดไปเลยเหรองั้นเฟรนช์ฟรายหน่อยแล้วกันเพื่อเพิ่มพลังของตัวฉันจะได้สูงสูงเอ้ยฉันยังกระโดดไม่ถึงอ่ะใครก็ได้ช่วยฉันทีฉันกระโดดไม่ถึงฉันต้องการเฟรนช์ฟรายหนึ่งอันฉันต้องเดินไปแบบนี้จริงๆเหรอเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะขอบคุณนะพี่นกพาฉันไปไหนแล้วเนี่ยไปเลย เอาล่ะทุกคนวันนี้เราขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนก็กินอะไรก็ดูดีๆนะอย่ากินให้อ้วนจน ขนาดนี้ล่ะไปละบ๊ายบาย